สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับเราจะมาทำการกินนี่เลยนะฮะ เห็นไหม ซุปขนุน เดี๋ยวเราไปกินกัน ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ส่งกำลังใจมาให้นะแล้วก็เข้ามา follow กันนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มากินกันพร้อมๆกันนะครับ ซุปขนุนอ่ะแล้วมีสะเดานะครับ สะเดาแล้วก็มีมะเขือด้วยนะครับ มากินกันเร็ว ชิมก่อน อืม อร่อยอ่ะ มาครับเพื่อนๆมาครับซุปขนุนครับ สะเดา มะเขือ ตัวช่วยเสริม หมูย่าง ผมซื้อมา เจ็ดไม้ยี่สิบ นะครับอร่อย เหนียว อืม ซุปขนุนต้องกินกับอันนี้นะครับ มันจะเข้ากัน มันจะเข้ากันเข้ากันนะครับ หอมแดง หอมแดงไตรมาส <laughs> เยี่ยม สุดยอดเลยครับ อาหารแซ่บๆนะครับเราก็ต้องกินอะไรที่มันแซ่บๆเป็นตัวช่วยอย่างดีนะฮะ <coughs> สะเดา อืม อืม สุดยอด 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 ข้าวเหนียว แหนม อันนี้แหนมนะครับ แหนมหมู อืม ตัวแซ่บว่ะ อืม อืม มาครับพ่อแม่พี่น้อง ซุปขนุน หมูย่าง มะเขือสะเดา แหนม หอมแดง มันดีมากครับ สุดยอดเลย อือหือ มันดีแบบ มันดีแบบดีจริงอ่ะ นะ มะเขือ โอ้โห โทษนะครับเลย มีใครกินโค้กแล้วไม่เลยมั่งมีไหม <coughs> อ่ะ ต่อด้วยข้าวเหนียวเหมือนเดิมนะครับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับหมูย่างเป็นของคู่กันนะครับ แต่ถ้ากินกับซุปขนุนจะอร่อยมาก แล้วก็ซุปขนุนทางเหนือเนี่ย เป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ บอกเลย แล้วซุปขนุนต้องกินกับหอมแดงถึงจะอร่อย สะเดา อืม พระเจ้าจอร์จ อืม อืม ข้าวเหนียว แหนม อืม ผมเป็นคนกินผักเก่งนะครับ สะเดาต้มก็กินได้สะเดาดิบก็กินได้ทั้งสองอย่างเลยนะ ทั้งดิบทั้งไม่ทั้งดิบทั้งต้มอ่ะสองอย่างเลยกินได้นะครับ เอาโรยหน้าอย่างนี้นะ แล้วก็ อ่า แซ่บ มันแซ่บมาก มันแซ่บจนบอกไม่ถูกนะ อร่อย อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว มันเผ็ดด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปกินน้ำเปล่าก่อนเข้าไปที่บ้านแล้วก็กลับมา ขายของเหมือนเดิมแหละนะครับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ